ครั้งนี้ไม่ต้องสืบเขาอยู่ที่เดียวกัน อุ๊บ คู่นี้อยู่ที่เดียวกันชัดทั้งภาพและแคปชั่นไม่ต้องสืบกันอีกแล้ว ถูกจับตามองความสัมพันธ์มาสักระยะแล้วค่ะระหว่าง มายด์ ณภัสศรีสุรวรรณ และสงกรานต์ เตชะณรงค์ ซึ่งทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมาชี้แจง จนถูกสังเกตเวลาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมว่าไปที่เดียวกันหลายที่ ล่าสุดสาวมายด์เธอได้โพสต์ภาพลงในไอจีส่วนตัว โดยเช็คอินอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ไปร่วมงานอีเวนต์หนึ่ง ในขณะที่พบว่าหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ก็ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว มุมภาพนั้นไม่ต้องสืบก็ชัดเจนว่าอยู่ที่เดียวกัน มางานอีเวนต์เดียวกัน จนชาวเน็ตคอมเมนต์บอกว่าอุ๊ย ร้านเดียวกันเลย และชมความสวยความหล่อของทั้งคู่จำนวนมากค่ะ